สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ถ้าไผเข้ามาแล้วหรือว่าท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง เพิ่นเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเลี้ยงงัว ใส่คอกไว้ บ่ได้ปล่อยหลายปีเด้เพิ่นเลี้ยงมาบ่ได้ปล่อยจักเที่ย ก็มาเบิ่งวิธีเลี้ยงของเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งซี้ เพิ่นเลี้ยงแนวใด สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ก็เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอก ก็ว่าสิได้สอบถามก็บ่ได้สอบถามก็
เบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้องัว เพิ่นขังไว้ในคอกนี่เพิ่นเลี้ยงไว้อัน บ่ได้ปล่อยเพิ่นให้มันกินฟาง เลี้ยงแบบง่ายๆ ว่า ห้าตัวบ่ หกตัว เลี้ยงไว้ เพราะเพิ่นมีงานประจำเพิ่นบ่ได้ปล่อยเพิ่นก็ขังคอกประจำ เกี่ยวหญ้ามาให้กินแล้วก็ เอาเฟืองไว้ เทิงห่านเทิงมันก็อยู่ข้างใต้ ก็อยู่เบิดมื้อคอกกว้าง บ่ได้ออกคอกเด้พี่น้อง อยู่คอกตลอด กะ ผิวก็ดีอยู่เด้ล่ะ แต่ว่าสำคัญคอกเราเพิ่นกว้างดีเด้ล่ะเราเฮ็ดเป็นคอกกว้าง กินเฟืองส่วนใหญ่ อาหารหลักคือเฟืองประจำ หญ้าอาหารเขียวเขาก็ เกี่ยวหญ้าได้เพิ่นก็จังเอามาใส่ห้างไว้ ก็บ่ค่อยหลายดอกหญ้าช่วงนี้นั่น ส่วนมากก็เฟืองนั่นล่ะ เฟืองมันก็ดึงกินเองมันบ่ได้ใส่ห้างดอกมันอยากมันก็ดึงเอาจองมันมากินเอง ผู้ใดบ่มีเวลาเลี้ยงก็เลี้ยงแบบเพิ่นได้ได้เด้อครับเด้อ เลี้ยงจักสี่ห้าตัว เฮ็ดคอกกว้างๆคอกมันใหญ่แคบคอกแคบมันนั่นบ่มีหม้องย่างอันนี้มันเพิ่นเฮ็ด คอกกว้างย่าง เพิ่นขังไว้หลายปีเด้สองสามปีแล้ว เจ้าของเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้นั่น อันเจ้าของมันอยู่ก็สอบถามให้ฟังอยู่ ผู้ใดสนใจก็เอาไปเฮ็ดเด้อครับเด้อเลี้ยงแบบเพิ่นนี่ก็ได้ เฮ็ดคอกกว้างๆให้มันย่างได้ตลอด เฟืองอย่าขาดหาเฟืองมาไว้ ช่วงเขาหน้าปังออกเอาเฟืองเขาหน้าปังมันกินดี งัวก็บ่หลายสี่ห้าตัว ก็สีมันก็ดีอยู่ก็บ่ถือว่าจ่อยปานใด สีสันก็ดีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ซ้ำนี่
แม่น้ำมันไปเติมเครื่อง
สำหรับคนบ่มีเวลาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ เลี้ยงแบบง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่สำคัญเราต้องเฮ็ดคอกกว้างๆเด้คันเราเฮ็ดคอกแคบแล้ว งัวมันก็ ย่างบ่ได้มันก็บ่ได้ย่างไปย่างมามันก็บ่ได้คลายเครียด มันสิเครียด มันสิบ่ค่อยเป็นสัตว์เด้ถ้าเราเฮ็ดคอกกว้างๆย่างอิสระไปมา แล้วก็เราก็เติมอาหาร เกี่ยวหญ้ามาให้กินแหน่ก็เฟืองแหน่แล้วก็ ใส่อาหารเสริมนำ ใส่ห้ำก็ได้ ใส่ห้ำหรือว่าใส่กากมัน มาให้มันกินหรือว่าหัวอาหารสำเร็จอาหารสำเร็จก็ได้ ต้องเสริม ถ้าเราเลี้ยงในขังคอกเนี่ยถ้าเราต้องมีอาหารเสริม ถ้าเราบ่ใส่อาหารเสริมน่ะ มันอยากบ่อยากสมบูรณ์เด้งัว เราก็ เลี้ยงแบบวิธีเรายากเรามีงานประจำเนาะบ่มีเวลาเฮ็ดกับมันก็เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้อยู่ ก็ต้องใส่หัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ห้ำปลูกหญ้าจัก ไร่สองไร่นี่ก็อยู่ได้แล้วเลี้ยงแบบนี้ก็ได้สำบายคือกัน นี่หญ้าเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินอาหารสดพวกหญ้าพวก พวกใบกระถินพวกอันนี้ก็ได้ มันแห้งมันหยังเราก็มาให้มันกิน ก็ต้องมีอาหารพวกเสริมนำแน่ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้ ต้องมีอาหารเสริมไว้ ก็เฟืองนี่แหละเป็นหลัก เพราะว่าเฟืองบ่อึดดอกเขาไปหาซื้อมาไว้อัดมาไว้เฟืองหน้าปัง ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีเวลา ถ้าเรามีเวลาเราก็ปล่อยเลี้ยง ถ้าเราบ่มีเวลาเราก็เฮ็ดแบบนี้ละ ก็หันอยากเฮ็ดหันอยากเลี้ยงงัวถ้ามีเวลาต้องเฮ็ดแบบนี้ เราต้องมีที่ ที่กว้างๆแล้วก็ปล่อยให้มันย่างได้ตามสบาย สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ